เอ้ยทีเดียวเลย all in เลย กูรู้ดำรู้แดงไปเลยโหสี่อย่าป๊อกนะยาว
ไม่จั่ว
สี่แต้มจัวขึ้นมา
จั่วไพ่
เออหกยังดีโอ้โหชนนะฮะหกแต้มชนนะ อุ้ยเสียว เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ แล้วว่าวันนี้เราอยู่กันในดัมมี่แลนด์อีกเช่นเคยนะครับผมกับทุน สาม เอ็ม นะทุกคนนะอ่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะ เอ่อไปเล่นบล็อกเด้งกันบ้างดีกว่าเล่นไพ่มากันบ้างดีกว่านะทุกคนนะเออเราเล่นสล็อตกันไปหลายคลิปแล้วนะครับเออรู้สึกว่าเออช่วงนี้เนี่ยก็จะ โหด เอาเรื่องเลยนะทุกคนนะ หลายๆเกมนะทุกคนนะทำกำไรค่อนข้างยากเลยนะเดี๋ยวเราจะลองไปเล่นเอ่อพวกไพ่พวกอะไรดูดีกว่านะทุกคนนะว่า เออมันจะ เป็นยังไงกันบ้างนะทุกคนนะ เดี๋ยวขออนุญาตเช็คอินสักครู่นะครับผม อ่าวันที่เจ็ดแล้วนะครับผมได้สาม free spin เลยนะเออได้สามไม่ใช่สาม free spin ดิสาม spin นะครับผม โอ้ได้แต่ item นะทุกคนนะไม่ได้เหรียญเลยนะ อ่าไม่เป็นไรนะครับผม อืมมีอะไรบ้างเอ่ยอ่าเดี๋ยวขออนุญาตสักครู่นะทุกคนนะ ก็ยังไม่มีอะไรอ่ะไปเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับผมอ่าในเกมไพ่เนี่ยครับก็จะมีอ่ามากมายหลายอย่างนะครับผมอ่าใครชอบอันไหนเล่นแบบไหนนะครับผมก็สามารถไปเลือกไปเล่นกันได้นะทุกคนนะเออ ซึ่งเอ่อ ของเราวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปดูพวกตัวเอ่อป๊อกเด้งนะเออ ปึ๊บ ไปห้องกลางเลยทุกคนอืม เราเข้ามาไม่ทันรอบนี้นะทุกคนนะ
ไม่จั่ว
เดี๋ยวรอรอบต่อไปนะทุกคน คนเล่นน้อยนะฮะโต๊ะนี้มีสองคนเองนะครับสามคนนะ สองคนดิ มาแล้วทุกคนอ่ะ ถึงตาเราแล้วนะทุกคนนะ
เริ่มเดิมพัน
เดี๋ยวเราจะลงไปที่สองแสนห้านะครับผมกลาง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 อุ้ยสองแต้มโอ้โห
จั่วไพ่
ฝั่งนู้นก็ป๊อกกันหมดเลยนะอ่าสี่ดูเจ้ามือเท่าไหร่ โอ้โห ตายคนเดียวเลยฮะ อันนี้สองเด้งเลยนะป๊อกแปดสองเด้งเลยนะไอ้นู้นกับป๊อกเก้านะโอ้โห เล่าแม่ง
เริ่มเดิมพัน
อืม อ้าวลงเท่าเดิมทุกคน อือหือ
ปฏิเสธการจั่ว
ตองได้ไหมเนี่ย สองมา โอ้โหห้าแต้มโอ้ยก็ยังแพ้อยู่นะสองรอบติดแล้วทุกคน โอ้ลุ้นสองนะทุกคนนะถ้าสองเข้าได้ก็ตองนะ
เริ่มเดิมพัน
ไปแล้วไปแล้วหนึ่งคนนะ เอาลงห้าแสนที่เป็นไง โอ้โห
จั่วหนึ่งใบ
จะได้อะไรเนี่ย โอ้ลุ้นไพ่บอร์ดอย่างเดียวลุ้นเจ้าบอร์ดโอ้โหเจ้าก้าวหลังครับ เต็มเหนียวกินเต็มเลยทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราจะสลับโต๊ะหน่อยนะ อ่าเหลือเราคนเดียวด้วยนะฮะดวลกับเจ้านะ
เริ่มเดิมพัน
เอาเบาๆพอแต่พอเราลงเบาๆมันจะป๊อกทุกคนอ่ะเดี๋ยวดูสามสามเหลืองเข้าอ่ะพระเจ้าป๊อกอีก อ่ะโอเคมี นักผู้เล่นหน่อยนะ
เริ่มเดิมพัน
เออกี้ไม่มีผู้เล่นเลยมีเราคนเดียวนะเหงาจ้ะฮะ โอ้โห
จั่วหนึ่งใบ
จั่วหนึ่งใบ
เอ้ยเก้าหลังสวย แปดนะครับแปดเข้านะเป็นเก้านะโอ้โหเรียบร้อยเดี๋ยวดอกนี้ เออมันได้อะไรหน่อยนะทุกคนไม่ใช่ กินอย่างเดียวเลยนะ
เริ่มเดิมพัน
อืม ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบนะก็มันก็อยู่ได้นะทุกคนโอ้โหป๊อกกันทั่วหน้าทั่วตาเลยเฮ้ยเอาผมผ่านแล้วกันนะ เออ เจ้าจ่ายรอบวงนะ สำหรับใครที่ชื่นชอบเกมไพ่นะทุกคนนะเอ่อทุนไม่เยอะก็สามารถเล่นได้นะทุกคนปั้นได้นะเล่นไปเรื่อยๆนะทุกคนนะ เออมันมันไม่ต้องรีบนะ
เริ่มเดิมพัน
แต่ถ้าใครที่แบบว่าไม่ใช่สายไพ่อย่างผมอย่างเงี้ยเออก็ไปสายสล็อตก็ได้นะครับผมก็มีเกมมากมายเฮ้ยป๊อกอื้อหือ
สวัสดีจ้า
จั่วไพ่ไพ่
หกแต้มว่ะคูณสองว่ะ
ปฏิเสธการจั่ว
ผ่านแล้วกัน
จั่ว
เจ้าอย่านะเออ ถ้าเจ้าหกถ้าเจ้าหกหรือเจ็ดเนี่ยเรียบร้อยเลยนะทุกคนคูณสองเลยนะดอกนี้ เฮ้ยกลับมาเท่าทุนแล้วทุกคน
เริ่มเดิมพัน
โอ้โห รอไอเทมปาหัวเจ้าเลยนะ อ่าโอเค ยังอยู่ที่ไปลงไปสองแสนห้าทุกคนโหสี่แต้มว่ะ สี่แต้มต้องจั่วทุกคนต่ำเกินไป
ไม่จั่วใบ
จั่วหนึ่งใบ
โอ้โหสิบเข้าบอร์ดบอร์ดเข้าอย่างนี้ก็ โดนนะทุกคนไม้นี้โดนนะ
เริ่มเดิมพัน
เอ้ยเอาแบบทีเดียวจบเลยได้ไหมเนี่ย <laughs> โหห้าแต้ม เจ้าป๊อกอีกอืมพอดีเวลาเวลาลงเยอะอะทุกคนมันมันชอบเป็นอย่างเงี้ย เจ้ามันจะชอบป๊อกหนีเลยอะ
เริ่มเดิมพัน
เอ้ยทีเดียวเลย all in เลย กูรู้ดำรู้แดงไปเลยโหสี่อย่าป๊อกนะเจ้า
ไม่จั่ว
สี่แต้มจัว
จั่ว
ไพ่
ขึ้นมา
ไพ่
เออหกยังดีโอ้โหชนนะฮะหกแต้มชนนะ อุ้ยเสียว เรา all in ไปเลยนะทุกคนนะเมื่อกี้นี้นะ กะว่าจะลักไก่เลยนะ all in เลยนะ ดีนะหกแต้มชนทุกคน
เริ่มเดิมพัน
งั้นนะหมดตูดเลย เบาๆก่อนเบาๆก่อน โอ้โหป๊อกแปด โอ้เจ้าป๊อกเก้า ดูมันทำดิ โอ้โหที่เราป๊อกแม่งเจ้าบันดันป๊อกด้วย เวรจริงๆเลย
เริ่มเดิมพัน
มันโดน all in อีกรอบหนึ่งอะ ทุกคนประมาณหนึ่งแล้วกันเออสามเจ้าป๊อกไปเอ้ยไม่ป๊อกเหรอ
จั่วหนึ่งใบ
โอ้โหบอดอือหือเรียบร้อยทุกคนหมดตูดหมดตูดเรียบร้อยอืม นะนะนะ เออก็
เริ่มเดิมพัน
อืม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะทุกคน มานะออกไปยกเหรียญมาแล้วทุกคนนะโอ้โหมันมันโหดเกินไปอะเราผมใจร้อนด้วยแหละนะ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูสล็อตกันดีกว่านะครับผม รู้สึกว่าไพ่มันจะไม่ค่อยไม่ค่อยยุ่งกับเราแล้วอ่ะมันเป็นกิจกรรมซื้อ free spin นะครับผมสองเกมนะครับผมมาจองเวภาคสองนะครับผมแล้วก็เอ่อเจ้าตัวกิเลนนะครับผมเอ่อก็เหมือนเดิมเลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปดูซิว่าเอ่อซื้อได้เท่าไหร่อ่ะซื้อเลยนะครับผมได้ก็ได้ไม่ได้ก็แล้วไปนะครับ ไม่ได้ก็จบคลิปนะฮะ อืม ยังไม่จ่ายสักแอะเลยนะทุกคนนะ หืม เองมาตอนนี้มันก็ไม่ได้อะไรแล้วไอ้ทิศเอ้ย อืม อะไรจะจ่ายเนี่ยโหย ซื้อ สอง เอ็ม นะทุกคนนะ เนี่ยมันมันสไตล์เนี้ยทุกคนมันไม่ค่อยได้อะไรนะครับ ทำใจแล้ว มันกินโหดอ่ะทุกคนช่วงเนี้ย กินโหดมาก เข้าเปล่าอืมมันไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้นะ ก็สำหรับใครที่รอคอยโค้ดนะทุกคนก็ตามที่บอกเอาไว้นะครับผมก็วันจันทร์พุธศุกร์นะทุกคนนะโค้ดนะ ซึ่งอ่าคลิปที่แล้วเนี่ยคลิปแรกที่ผมแจกโค้ดไปเนี่ยผมลืมแจ้งอ่าระยะเวลาการใช้โค้ดนะทุกคนนะเออเดี๋ยวรอบเนี้ยเดี๋ยววันจันทร์นี้นะครับผมอันนี้เป็นคลิปของวันเสาร์เนาะ ถ้าวันจันทร์เนี้ยลงโคลงโค้ดปุ๊บลงคลิปปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะบอกนะครับว่าเออมันใช้ได้ถึงวันไหนเนาะทุกคนเนาะอ่ะหมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็ประมาณนี้มาคร่าวๆคร่าวๆนะครับผม เอ่อมาพูดถึงเรื่องโค้ดกันต่อนะครับผมเดี๋ยวผมจะแจ้งนะว่าใช้ได้ถึงวันที่เท่าไหร่กันบ้างนะครับผมแต่ละโค้ดแต่ละอันใช้ได้ถึงวันที่เท่าไหร่นะทุกคนนะอ่าสำหรับใครที่เอาไปกรอกแล้วก็ ยินดีด้วยนะครับผมแล้วก็รอติดตามในคลิปต่อไปนะครับผมซึ่งคลิปนี้นะครับผมจะยังไม่มีโค้ดนะเป็นวันเสาร์นะครับผมไม่มีโค้ดนะครับผม ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปคลิปนี้นะครับแล้วก็กะว่าจะไปเล่นบล็อกเด้งนะทุกคนนะแล้วก็ จะไหลยาวๆสักหน่อยแต่มันก็กินโหดเหลือเกินนะทุกคนก็ไปโยกชิปมาเพิ่มไปโยกเหรียญมาเพิ่มก็มาโดนสล็อตอีกนะโอ้หนักทุกคนหนักหนักหนักช่วงนี้เกมเล่นหนักมากนะครับผม ก็พักก่อนนะครับ <laughs> พักก่อนนะช่วงนี้ เอ่อก็ขอให้ทุกคนโชคดีกับการเดิมพันนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า